สวัสดีเด็กเป็ดทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแฮปปี้อะไรไม่รู้นะครับ เสียงดังที่ไหน ตอนนี้เราก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายยามเช้านะครับ ไปนะท่านผู้ชม เร็วๆเลยไป เออ แล้วผมก็เจอกับระเบิดนะครับ ผมเจอ UFO ว้าว มาแล้ว รอนะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ขออภัยที่มีความหยาบนะครับ ทำไม ชิบฟุบไปเลย รั่วอะไรกูเหี้ย โฆษณาแล้ว โอ้กดนิดกดหน่อยไม่ได้เนาะ ผมไม่ยอมเอา เดี๋ยวออกก่อน นี่อันนี้แหละเอามาจะปราบให้ดู นี่ยึดแม่เร็วๆกระโดดกระโดดไม่ไม่ เรียบร้อยเฮียกลับไปโซบเลย เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอม ไป ไปไปไป let's go let's go เบรกเอียก่อนเบรกเอียก่อน เหมือนผมเจอปลาฉลามนะ ไปไปเร็วๆกระโดดกระโดดไปไปไปเออ ไม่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  เอเลี่ยนมาแล้ว เฮียอะไรวะเนี่ย เอ๊ะเป็นอะไรเนี่ย เอ๊ะ เป็นไรเนี่ย เฮ้ย หมวกกันน็อกกูร่วงเลยเนี่ย อยากมีเรื่องเหรอ ฮะ ฮะ เออ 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 ไอสัตว์ อยากมีเรื่องเหรอ มาดิ จึ๊บ เนี่ย จึ๊บ เนี่ย เป็นไง เป็นไง เอ้ย เอ้ย ยี่ไหนเนี่ย เอ้ย ไม่ ไม่ เขียน แม้ส้นเท้าผมจะขาด ผมก็จะดำเนินการต่อนะ เพราะว่าไม่ใช่เกม ทางนี้เหรอ ทางไหนอะ ทางไหน ไปทางไหน โห แม่งโคตรยาก ข้ามไปตัวนี้ ขี้เกียจได้ละ เฮ้ย ยาก